สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจิราพันธ์ปานเขียนจาก EN 2/1 เลขที่ 38 แนะนำโมดูลสมรรถนะรายวิชาเครื่องเสียง โมดูลนี้เรียนเกี่ยวกับงานเครื่องเสียงและระบบเสียง เช่น วงจรขยายเสียง การทำสายสัญญาณต่างๆ คลื่นความถี่เสียง และการทดสอบสัญญาณเสียงค่ะ รวมไปถึงการติดตั้งระบบเสียงในอาคารและกลางแจ้ง และระบบเสียงในรถยนต์ เราไปดูกันดีกว่าค่ะว่าเพื่อนๆที่เรียนโมดูลเครื่องเสียงทำอะไรกันได้บ้าง
แนะนำวงจร power transistor ขยายสัญญาณเสียงแบบโมโนกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์กันเลยค่ะ อันนี้นะคะเป็น heat sink ระบายความร้อนค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นชุดแผ่นไมก้านะคะ เป็น แรบูทรองค่ะ ที่มีน็อตยึดติดอยู่ตรงนี้นะคะ ส่วนอันนี้นะคะเป็นทรานซิสเตอร์ TIP41 นะคะ ตัวนี้นะคะเอาไว้ขยายสัญญาณเสียงค่ะ ทรานซิสเตอร์นี้นะคะ จะมี3ขาค่ะ มีขา B ขา B นะคะ แล้วก็ขา C แล้วก็ขา E ค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นตัวเก็บประจุค่ะ เนาะแล้วก็อันนี้เป็นตัวต้านทานนะคะ ตัวต้านทาน 1K โอห์มนะคะ อันนี้เป็นสายแจ็คนะคะ สายแจ็คขั้วบวกนะคะ เราจะต่อขา บวกนะคะ ไว้ที่ตัวเก็บประจุค่ะ แล้วก็ สายลบเนี่ยไว้ที่ ขา E แล้วก็ จะมีลำโพงค่ะ ข้างหลังเป็นบวกกับลบแบบนี้ อันนี้ก็เป็นสายกาวที่เราจะต่อ เราจะใช้ไฟทั้งหมด12 โวลต์นะคะ เพื่อปล่อยกระแสไฟนะคะ แล้วเราก็เสียบสายแจ็คเข้าโทรศัพท์ของเราได้เลยนะคะ
นายเมธาธรตุ้ยกวาง ห้อง EN 2/3 วันนี้จะมาต่อลำโพงบลูทูธกับโมดูล 15 วัตต์ตัวนี้
นี่นะครับ เราเอาสายบวกเข้าตรงนี้ แล้วก็อันนี้สายลบ
จากนั้นเอา สายบวกของ DC Jack นะครับ แล้วก็เอาอันนี้มาเสียบเลยครับผม
เมื่อต่อเสร็จแล้ว เราจะนำมาประยุกต์ใช้เป็นอะไรได้บ้าง ตัวอย่างหลักๆเลยคือบลูทูธแบบเคลื่อนที่หรือว่าแบบพกพาแล้วก็มีสายชาร์จกับ อะแดปเตอร์ค่ะ ไว้ชาร์จแบตเวลาแบตหมด อันนี้จะเป็นแบตลิเธียมต่อแบบอนุกรมขนาด 12 โวลต์ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น BMS ในการ ถนอมแบตเพื่อไม่ให้แบตมันเสื่อมสภาพเร็วข้างในก็จะเป็นเวลาเราต่อ อุปกรณ์อีกตัวหนึ่งก็คือจะมีกล่องลำโพง ข้างในก็จะมีลำโพงสองข้างซ้ายกับขวานะคะ แล้วก็มีสายไฟสวิตช์เปิดปุ่มเปิดปิดอยู่ด้านหลัง เมื่อประกอบเสร็จแล้วน้องจะออกมาหน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ ข้างในก็จะมีแบบมีลำโพงมีสายชาร์จ แล้วก็สวิตช์เปิดปิดข้างหลัง เสียงก็ประมาณนี้
ครับ ผมนายณัฐพัฒน์นกยอดครับวันนี้ก็จะมาต่อคาราโอเกะครับผม โอเค ก็มีจอมีลำโพงแล้วก็เครื่องเล่นนะครับ power mix ครับผม ก็ตอนแรกก็ต่อจอเลยครับ
สาธิตวิธีการต่อเครื่องเล่นคาราโอเกะนะคะ โดยการนำจอต่อเข้ากับเครื่องเล่นค่ะ แล้วก็เอาลำโพงต่อกับ power mix ใช่ไหม แล้วก็นำสายเครื่องเล่นต่อกับ power mix ค่ะ ถูกไหม ถูกแหละ ข้างหลังหยกข้างหลังยังไม่ได้ต่อ ใช่หรอ แล้วก็นำไมโครโฟนมาต่อ
สาม
ไม่ ไม่ได้ยิน
ลอยปล่อยใจดูสักครั้ง
พูด ฮัลโหล test เย้ได้ด้วย ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว เย้ เย้เย้เย้
สวัสดีครับ ผมนายฉัตรมงคลหอกิ่งจากห้อง EN 2/3นะครับ กับ
นายกิติศักดิ์สุขเกี้ยงจากห้อง EN 2/3ครับ
วันนี้เราจะมาสาธิตการต่อเครื่องเสียงในรถยนต์นะครับ โดยที่วันนี้อุปกรณ์หลักๆจะมีเป็นลำโพงคู่หน้าและคู่หลัง แล้วก็เป็นตัว tweeter นะครับ แล้วก็มีเป็น power amp 2เครื่องนะครับ โดยข้างล่างจะมี sub อยู่ข้างในนะครับ เราจะเริ่มจากการจ่ายไฟเข้าที่อุปกรณ์ต่างๆนะครับ ตัวนี้จะเป็นการจ่ายไฟเข้าที่เครื่องเล่นนะครับ นี่ครับ เข้ามาดูเลยครับ นี่ครับ ตัวนี้จะเป็นตัวเครื่องเล่นครับ ส่วนตัวถัดไปก็จะเป็นตัวของ preamp นะครับ โดยที่การจ่ายไฟเข้าจะมีตัวเป็นสายไฟบวก เป็นตัวกาว แล้วก็เป็นตัวปุ่มรีโมทนะครับ หรือ REM นั่นเองนะฮะ เราเริ่มจากการจ่ายไฟเข้าที่ตัวบวกกับ REM ก่อนนะครับ เราจะจ่ายไฟเข้าที่กาวเป็นตัวสุดท้ายนะครับ เราจะจ่ายไฟเข้าที่ตัว power amp 2เครื่องก่อนนะครับ เราก็จะเริ่มจากการเดินสายนะครับจากที่ เครื่องเล่นนะครับ เราเดินสายจากตัวเครื่องเล่นมาเข้าที่ตัวของ preamp นะครับโดยเข้าตัวที่ช่องเมนหลักเลยครับ โดยการแยกซ้ายขวานะครับ RL ต่อไปก็จะเป็น ออกจาก output ของตัว sub ไปเข้าของ sub ที่อยู่ตรงนี้นะครับ ทางด้านนี้จะเป็นของชุดของตัว sub นะครับ อยู่ตรงฝั่งนี้ครับ ต่อไปเราก็จะเริ่มจากตัว front นะครับ เข้าของช่อง Input ของ front ที่อยู่ทางด้านนี้ครับ เมื่อต่อ front เสร็จเราก็จะมาต่อกันที่ rear ครับ โดยการแยกซ้ายขวาเหมือนเดิมครับ ต่อไปเราเป็นการต่อเข้าที่ตัวลำโพงต่างๆนะครับ อันนี้จะเป็นลำโพงของ tweeter นะฮะนี่ครับ ตรงช่องนี้จะเป็นตัวลำโพง tweeter นะครับ โดยการแยกซ้ายขวาเข้าที่บวกเลยครับมันมีสัญลักษณ์บอกบวกบวกลบลบเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นการต่อไฟเข้าที่ลำโพงตัวคู่หน้าครับคู่หลังได้ทำการต่อมาแล้วเราเลยไม่ได้ต่อนะครับ ต่อไปก็ จะเป็นของลำโพงของตัวซับนะครับ ซ้ายขวา หมดยังหมดแล้ว เมื่อเราต่อ ลำโพงอะไรเสร็จแล้วครับต่อไปจะเป็นการต่อช่อง AUX นะครับโดยจะเป็นการเล่นจากโทรศัพท์มือถือนะครับ โดยที่ใช้แจ็คเป็น RCA นะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นแจ็ค 3.5 มิลนะครับโดยการเราจะใช้ต่อเข้าโทรศัพท์มือถือครับ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวไมค์นะครับเราจะต่อเข้าที่ช่อง 2 นะครับ ส่วนตัวเครื่องเล่นนี้เราจะเปลี่ยนมาใช้มือถือในการเปิดเพลงแทนนะครับ เราจะค่อยเพิ่มเสียงขึ้นครับ นี่จะเป็นเพลงมาร์ชของโรงเรียนนะครับ นี่ครับหลังจากต่อเสร็จแล้วเราก็จะเห็นนะครับว่ามีเสียงออกมา อันนี้ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ อันนี้คือ ต่อไปเรามาทำการทดสอบไมค์นะครับ ทดสอบครับ Test one two เสียงออกนะครับ อันนี้เสียงสามารถใช้ได้ปกตินะครับลำโพงก็เล่นได้ปกติครับ ทุกอย่างถือว่าโอเคเลยนะครับ สำหรับวันนี้ในการ สาธิตการต่อชุดฝึกเครื่องเสียงรถยนต์ก็มีเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ